สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้บุ๋มกะ กำลังอั่นพาพี่พาน้องเนาะจ้ะลงมาเพลอยู่วัดเนาะจ้ะเนาะ อัน เนี่ยกินบุ๋มก็ได้ แกงน้องใหม่โจ้ล่ะจ้ะลงมาเพลมื้อนี้เว้นวันเสาร์เว้นเพลของบุ๋มนะจ้ะเนาะมัน ผู้เฒ่าเพิ่นที่พาเฮ็ดเนาะจ้ะช่วงอันเข้าพรรษาน่ะเนาะจ้ะเขามามาเลี้ยงเพลพระกันเนาะจ้ะ นี่ได้ น้องใหม่นมแกงน้องใหม่โจ้จ้ะ มึงสีจ้องของบุ๋มพี่น้องเอ้ย กับสีเสือ เข้ากันอ้อมล้อม บ่มี ไม่ถือพี่น้องเอ้ยใส่แขนใส่มือถือเอาหน่อยจ้ะ สมชื่อว่ามือถืออะไรเด้อ มือถือมือถือ ชอบเบิ่งดอกไม้อันนี้งามบ่ อุ้ยงามคือบุ๋มบ่จ้ะ ไม่อยากย่องเจ้าของ มือนี่ ดอกไม้ เบิ่งรถกันเด้อ เบิ่งรถเด้อล่ะ ไอ้กับน้องเขา เจ็บท้องแล้ว นี่ขึ้นบ้านแล้วยางมานำ หักลงมาบ่ฮอดวัดดอก ไม่เห็นมันเนี่ยคือมืดแท้ คือมืดแท้หน้าบุ๋มคือมืดแท้ นี่ก็ได้เป็นบรรยากาศอยู่วัดเนาะจ้ะนี่ศาลาเห็นบ่เห็นบ่เห็นศาลาบ่ ศาลาก็ยังบ่ทันได้แล้วดีบันไดดอกจ้ะข้างภายในก็ได้เหลือฝ้าเนาะจ้ะเนาะ รอบนอกก็สิมีตกแต่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ากระเบื้องกับมันใส่หน้าต่างก็ที่ใส่แล้วล่ะจ้ะ เบิ่งพระพระ พระใหญ่เนาะจ้ะเนาะพระขาวใหญ่เนาะจ้ะ บรรยากาศในวัดก็สิร่มรื่นนี่แหละจ้ะ ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดวัดแล้วเนาะ
พระมันใส่หม้อบาดยาย
นี่ก็ได้เป็นบรรยากาศด้านข้างศาลาแล้วจ้ะเห็นบ่
พระก็ใส่
บรรยากาศด้านหน้าศาลา
ในในบ่ใหญ่หรือน้อยน่ะใหญ่ติ
ข้างศาลา
ใหญ่แล้วน่ะ
อันนี้ก็ที่เป็นอันนี้ก็ที่เป็นแม่ออกคำวัดนะจ้ะ
เอิ้งไปเบิ่งอันงุ้มนี่ดู
อันนี้แม่ออกคำวัดเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่ามาก่อนเด็กน้อยพุ่นละ
เรามาก่อนตัว มาเขาไว้เรามาโอนเขามามาเขา
มาอีกแล้วให้ ยืมไปอย่างนี้
มันใช้ตู้เย็นได้บ่ขวดแน่
นี่ก็จะเป็นนะจ๊ะนี่กับข้าว นี่ เว้นกลุ่มวันเสาร์นี่ที่มีข้าวนะจ๊ะอุ่นข้าวย้ำ ย้ำผัดที่ฉันนะจ๊ะมันก็ติอู้
บุ๋มมันจะผัดนี่บ่บุ๋ม
แซ่บอะไรพี่น้อง ให้นางผัดตีใหญ่
ผัดนี่นั่นน่ะ
ให้นางผัดเต๋อ
เออ
น้ำซุ้มหมอยุ่ยน่ะ
นั่นน่ะมีมีกับปลากระป๋อง
ไอ้ยุ่งนี่ผัดบ่จ้ะ
เออนั่นน่ะไอ้อึ้งละ
เบิ่งหมอเบิ่ง
บอกมันละ ไผผัดก็ได้เบิดละมาน้ำกันเนี่ย
เบิ่งน้ำมันดูเบิ่งน้ำมันดูผัดผัดแบบนี้หมดน้ำมันนอกน่ะ
นี่มีจ้ะมี สิผัดมีใส่เพี้ยนนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย
เออน้ำมันนี้บ่บ่เนี่ยตัว
ผัดผัดผัด
เด้น้ำมันน่ะยายนี่นี่น้ำมันอยู่
เออนั่นล่ะน้ำมันพอได้ผัดอยู่
นี่ก็จะเป็นกระเทียมนะจ๊ะ
นี่ทายหนังหนา ไอ้เด้อ
นี่ก็ได้เป็นบักฟักบักต้นพี่น้องเอ้ยเกิดในวัดปะไม่เจ้าเห็นปะ นี่
ทายไปเฮ็ดอีหยังมาเทนซื่อ
น้ำเพิ่นที่เอาไปนี่ละเพิ่นไปใส่เพี้ยนกันกับน้องนี่ล่ะ บ่มมือก้อนเนี่ย
สลับ บัว
เอาไม่ลูกหลานกิน
แม่แม่
สลับพี่เขา
โอ้โทรพี่เดี๋ยวนำมาทำได้ไหม
เขาอันก่อน
นี่เดี๋ยวสมัยน้ำมันอะไรอยู่
มาเขียบว่าบ่ครบหน่วยขาดหน่วยนึง
เขาอุ่นอยู่ พอจะอุ่นดอกหลายแล้ว
เพื่อนน้องบุ๋ม
ปากอันลากปัดสองสาม
อ๋อแกะไปเลยด้วยนะนี่
ฮะ
งั้นแกะเอาเนี่ย
บ่ต้องเกี่ยวดอกค่าเพิ่นเอาสักหน่อย
เนี่ยอันเนี้ยออก
อัดถือว่าถือว่าอ้อยอัดแม่อ้อย
เสียวน่ะ เนาะ ค่าเพิ่นสิ
งั้นเนี่ยเนี่ยออกเลย
อันนี้เอา
นั่นละฝานั่นละเออ
ค่าเพิ่นสั่นนี่
แม่นดอก
เฮ็ดคือ
หลายแบบนี้เนี่ย
ขาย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 
อันเฮ็ดอันที่หมูม่วงน่ะตามอมกินเนาะ
เดี๋ยวเอาไข่ก่อน
แซ่บๆของฉัน แซ่บว่าม่วงดองอันจริงน่ะทางน่ะ
ส่วนเอ้าเมื่อเช้านี้ผู้ใดล่างซ่อนไปไว้
หมดแล้วล่ะ หมดแล้วล่ะท่านว่าแซ่บก็หมดแล้วล่ะท่าน
อุ้ยเดี๋ยวไปได้ซิมน้ำจำดิ
เอาไปแจก
ซิมอยู่นี่นะซิมอยู่นี่
กินรถเอาไปแจกพี่น้องเลย
เพียงก็ล่างซ่อนไว้ไว้ใส่
เป็นไง
ม่วงดองม่วงทางไหนกันเขาอีรถพักเราไปกินกันเนี่ย
อ่ะอ่ะ เปิดตั้งคนบุ๋ม
อุ่นแล้วเต็ม
อืมอุ่นละ
เพียงก็ล่างซ่อนไม่ต้องแล้วบอกว่าแม่แล้วถึงแล้วเราไม่รู้
ไม่ยัง
สองโลโลเอาไปน้ำ
ท่อนท่อนมันนะ อันนี้ไปก่อนมันไหนเอาน้องกินก่อน
ปาดเขาปาดบนฮะ
เนี่ยที่แบ่งอันนี้ได้อยู่ได้ถ้วย
นี่แม่เขาปาดบน
ปัดไว้
เฮ็ดน้ำจิ้มแล้วถึง
นี่น้ำน้ำจิ้มนี่นะเอาผมเนี่ย
ถ้ามอมเราอยากอันนี้มันก็ดีคือเขาหนู
เดี๋ยวแบ่งไข่ก่อน แบ่งไข่อันนี้ก่อน
กินมาสามหน่วยเมื่อคืนแล้วก็นอน มาจากภูไม่เมื่อยกินเลยล่ะ
แม่นนะคันนี้เอาเอามองดอก
อืมย้ายแต่ รถเราไปกินกับหมูอีแน่นนี่น้ำละเมื่อนั้น ไปพักกันเราไปกินพอต้นมัน กินพูดแต่บ่แซ่บเว้ยมาเออไปนะ ถังนึงเลย น้องมันบ้าน
สิบโมงสามสิบเจ็ด
บ้านเพชรง่ายดอก
สี่โมงสามสิบเจ็ด
ตอนนี้จ้าหนึ่งเข่าเลขจัดยักดี <laughs> ย้ายมาประดักไว้หนึ่งจัด
โอ้มันรั้วคันว่าเห็นปวกมันสวย
มันรถแต่ไปหาหวานน่ะบ่ได้ดอกดอกเจ๊แต๋วได้อันดอกเน่าๆอันหมูรวยๆนี่แหละ
ไปบ่ถือบ่ถือโคกเด้อนี่เธอ ไปบ่ถือโคก
อันน่ะ
เออเจ๊แต๋วได้มาเครื่องกับตาแต๋วซักนั่นน่ะ
ท่านบ่
สวนกันอยู่มันหักบ่เป็นตะกิน มันรวยแล้วยาย
รถแล้วบ่แซ่บ
เออยายมันเป็นแบบมีแต่หน่วยอัน
ไปแน่ตั้งแต่มัน
อีนิดได้น่ะค่อยตุ่มโอ้ย
ใหม่ๆน่ะ
เมื่อวานเนี่ยมันเป็นตุ่มมาอีนั่นมาขายคู่กันหัวดำจุ้งหัวม่อน
หยิบไปน้องเขาอันจะ
ที่ไหน
ที่แหล่มันลงไอ้ตุ่มมาเมื่อวาน
เจ๊เตียวได้น่ะบ่มีเป็นตะกินดอกบ่แซ่บดอกเบิ่งทรงแล้ว
หัวดำจุ้งคู่สองถุงสองถุง แต่โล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 แม่ต้องขอตุ่มที่มักขายนี่ก็ยังมาคู่กันเลยมัน เบ้อปรากฏเอาไปหาที่ตายไปซื้อแทงกันเองก็บอกน้อง
น้ำลายไหลเลย
บ้านนักกีฬาซื้อดีเด้อ
ไม่ อย่าซิมก่อนอย่าซิมก่อนหลวงปู่เด้อ
บ่ซื้ออนามัยบ้าน อนามัยบ้านเขาอ่ะ เออ หมู่บ้านนี้
ก้อนทางนี่น่ะแซ่บกว่าทางก้อนน่ะทางก้อนบ่อันนั้นมันเค็มโพด ยายกินบ่ได้บ่ไปให้ยายกินดอกซั่นอันเก็บพริกสดมาอันว่าที่แว่ให้ก็บ่เห็นจักก็ไปใส่
เนี่ยนั่นนั่นนั่นบ่โอ้หอยไว้โลดน้องเก็บมาน่ะบ่ต้องไปเอิ้น
จะถามแม่พรอยู่บ่อยู่ดอกอัน นี่ท่านบ่อยู่ก็บ่ให้เอาบ่ให้กินแล้วมันอยู่ต้นเต็มอยู่ดอกไปเมื่อใดเก็บมาให้
เอาหอยไว้หน้าบ้านโลดมันสิเป็นหยังมันบ่เสียดอก
มันบ่แดงในยายพริกสดว่าที่เก็บมาให้แก้ว
มันบ่เสียแล้วบ่ถึงไหนแล้วมันก็เสียแล้ว
นั่นล่ะเอามาแก้วกินเนาะ
ลกเลยพี่
ดกแน่อยู่ยาย ได้ขาย
มาแก้วกินบ่
สองสามร้อยแน่ละ ยังไม่ขายไหม น้ำบ่มีอ่ะ
เอา ลูกมันมันใส่มันใส่ดีเหมือน หากินหาใส่เนี่ย
ทั้งลูกทั้งหลานเนาะนี่นะ เออเรียนไปหาฮอดธนาคารออมสินธกสที่นี่อยู่ เงินน่ะ
อืม
เขาบ่ให้ดิ
ก็ขอไปเฮ็ดเอาก็ขอไปเฮ็ดเอาด้วย เอามา
ไปรู้วานตอนไปอยู่ อนุมัติมื้อใดบ่นะ เซ็นสิน
เงินคนแก่มันเปลี่ยนไปเป็นมื้อใดก็
พูนวันที่ยี่
วันที่ยี่สิบสอง
พูดมาเดียตายมันแท้ เด็กก็ได้ยังไม่ได้ใส่เป็น
เงินบ่พอ
คนบ่มีเงินเนาะ
บ่ออกแม่นบ่
เฒ่าแก่หลายหลายมันหลาย
มันบ่มีเงินได้ยาย
เขาว่ามันเงินหลายคนเฒ่ามันเงินหลายมันหลายหลายเงินบ่พอเขาว่าสิตัวเขาข้าวอ่ะ
ได้ยินบ่ ผัด
อยากให้คนเฒ่าตายแล้วจ้ะ
เออมันอยากให้ตายอยู่มันหลายหลายมันเงินบ่พอ
ผัดเงินกู้เนี่ยหลายๆเงินกู้อ่ะมันอยากให้เขาเป็นหนี้
บัตรบัตรนายกคนอื่นเขาคือบ่เว้าคือมัน
ข้าวมาทำด้วย
เออ
คนแก่เยอะ
เขาคือ
คนแก่มั่นคง
อีกน้อยอีกสี่ห้าปีนี่ก็มีอีกเป็นร้อย
อยู่
เกิดเกิดขึ้นมาทุกมื้อ
บัตรสู้ บัตรนายกคนอื่นเขาคือบ่ว่า
กูก็ที่หกสิบคือกันหรอ
เขาคือบ่ว่าคนแก่หลายสิเที่ยซั่นเด้
เอาง่ายๆคือมันนานตายแท้คือเฮานี่ล่ะ
เอาแม่แต่เงินคนแก่น่ะ
อู้
เขาว่าเป็นความหมายของเขาน่
เว้าตายคนแ
ตายก็บ่ตายน่ะคืออันเก้า
จะพากันอยากได้บัดเนี่ยเสา
เก้าศพก็ยังน่ะนะ
เฉพาะขอนแก่นอันเท่าไหร่ เก้าล้านเท่าไหร่วะเก้าล้านกว่าบาท จังหวัดเดียว
คุณแม่มึงเบียงเนาะ
ตายหลายยังว่าเอาบ่ตายยังว่าเนาะบ่เสียยังว่า
เลยบ่มีเงินจ่าย
จังว่าไปซื้อแนว
มันมีเงินจ่ายคนแก่
ว่าที่บ่มาเนี่ยบุญญาติมึงห้องใส่สิ
มันตายหลายยังก็ว่า
มันบ่ได้ซื้อดอกเด้อ
ว่าวัน
เอา
วัน
ดำหน้า
เงินไอ้
เสาร์น่ะ
คนประท้วงหลาย
คือบ่อันกระเลิกแม่ว่าหมู่เฮาซั่นเนาะ
บ่ตายบ่ตายบ่ได้
แต่หมู่เขาเป็นนายกมาหลายพันแล้ว
ซื้อมันแล้วแต่
เขียนหน่อไม้โอยังว่า
ด้วยเขาเห็นเป็น
ว่าเลยออก
หน่อไม้โต
ถ้าเดี๋ยวก็นั่นนี่นี่อันนี้อันนั่นสิ
บอกว่าระดับไป
เฮียยันเฮีย
ไปเฮ็ดลาบเฮ็ดน้ำของนั่น
มีแต่เลี้ยงแต่ลาวสิ
เฮ็ดจาน
เหลืออีกอันนึง
พันสอง
หมกมันได้แล้ว
เฮ็ดก็แซ่บ ทานหมดบ่ฮึ
หมดรู้เหลือกัน
อย่างนั้นก็เนาะ
เดี๋ยวเฮาก็นำบ่
เหลือกับแม่ออกน้ำล้นนะ
นั่นอันนี้อันนี้อันนั่นเขาเป็นนายกมาจาก
ยายเจ้าไปจัดการพัดลมดูยายไป
เสียเสียทั้งพอรู้ก็ได้
นี่สังเกตน้ำพัดลมน่ะไปยกลงมาทั้งวัดว่ะเอาไว้เฮ็ดหยัง
เฮียนั่งย่อยนั่นน่ะ
ห่วยกูยังยันเฮีย
ยันย่อยลงนี่พอดีเข้มไปเอาคือเข้มแท้เนาะไม่ออกเนาะพอดีว่า
เค็มกว่าเก่าเด้อรสชาติอะติ เนี่ยคือนัวนัวติ มันนัวแนวนั้นไงนัวยังไหวนัว
น้อยเข้มเฮียนี่แหละ
นัวปลาร้าไงนัวนัวอันกินนั่น
มาเค็มดิ
อืม
ซ้ำที่ปากแดงๆมันที่เป็น
ฮะ
สวยช้าง
เฮียรถน่ะน่ะกูบ่ยังถอยเลย
จาน
นี่ก็เป็นตัวสวยช้าง
จาน
ผ้ากูซื้อ
คือจะแม่นวันพระบ่มีคนดอกลงมา
กูวันเสาร์นี่ล่ะอุดรมาปานนั้นละว่าขี้ไล่ไว้
อ้าวอยู่หุ่นยังอยู่ติ
อยู่
แต่ว่าได้ยินมาแต่ไส
จังไดก็อยู่เทิงก็แหละไม่สวยมันก็เห็น
โอ้ยตัดมามันยังบ่มีดอกกุมวันหยังก็ล่ะ ยาย
กูวันเสาร์บ่เขาพาวันนี่ไว้ยายนั่นว่าได้ยิน
เพิ่นให้สันนั่นมาเพ้นผู้เดียวมื้อนั้นน่ะ
คือสมบูรณ์อยู่คือเสา
มันบ่สมบูรณ์คือเขา
มาเนี่ย
ฮะ
มันบ่สมบูรณ์คือเขาเขามีลาบมีก้อยมีเยอะมีแยะ
เออแม่นตายคนนั้นแหละไม่ช่วย
อืมเขามันบ่สมบูรณ์
ผู้ใดไม่รับมาแต่ถึง
ของของเยอะแยะหลายหลายด้วยของเขา
มันเป็นพยาบาลนี่ไม่ยากอยู่ก้อยแหละ เจ้าอยู่
มีลาบมีก้อยมีต้มมีเป็นเรียกแบบนั้นภาพแบบรุ่น
ธรรมชาตินั่นล่ะ แต่เขาก็ยังบ่ได้กินเนาะ
ผู้ใดว่าบ่สมบูรณ์ ผู้ใดว่า
คนยังมีแต่คนสมบูรณ์อย่างนี้
เนาะเบิ่งหุ่นนะแม่
คนสมบูรณ์อยู่
มีแต่หัวหวนเอาอันนึงนั่น
แนวกินแนว
อาหาร
แนวกินบ่สมบูรณ์
ซ้ายหยังเท่าๆเกี่ยวตะหมากหยังย่างมา
คนสมบูรณ์อยู่ว่าติ
เอาไปกินลาบก้อยมันยากกันล่ะ
มักแฟงแม่
สาม
สั่นเลยวะ
บุ่มแม่ต้มมักแฟงแก่แม่เลี้ยงๆวะ
สามสิบสามสิบก็แล้วเนาะเนาะยาย
ข่าวก็เขียวเลย
สองร้อยสามร้อยยังนั่น
ผู้ใดต้มจืดเป็นเอามาแฟงมาต้มนะเด้อ
ยายเหียนเราก็ว่าบ่ได้อีหยังน้ำดอกเรา
นี่เด้เนี่ยต้มมาเนี่ยหน่วยแก่เนี่ยมันแก่เนี่ยย้ายสันไปเด้
บ่เฮ็ดเรายากเราว่า
แก่แก่นะ
แล้วแต่ล่ะ
แล้วยากอย่างเลยน่ะแล้วเฮ็ดหยัง
จับเพิ่นแล้วยายเพิ่นว่าซั่นเราก็จะอโหสิกรรมเพิ่นเลยอย่าไปยุ่งกับเพิ่น บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเด้อยายหนิงบ่เอาน้ำดอกซั่นว่า บุญน่ะเอาซะซั่นเออ
เออดี
เออซั่นเนาะ
เอาผู้เดียวนี่แหละ
เพิ่นวางซั่นเนาะที่ไปขอเพิ่นจังได๋เนาะยาย อายตัวผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดเอาบ่ขอดอก อีแตนก็ผัวไปรับมาเมื่อคืนนี่เหมารถตู้ดอนไปรับ สามพัน สี่พัน
เอา
กว่า
เอาไปหับมาให้อย่างคือเสียเงินเสียคำอย่าง
มาอยู่เตะ
เอารถไปเข้าแฟนแนนซ์
เอ๊ะ
หือ
มันมาอยู่เตะ
มาตัวเหมารถไปรับเนาะ
ฮะ
ยายว่า
คือเขาลูก มาล่ะมันจะเป็นอย่างมาอีกมากิบหายเด้อแบบนี้แต่เจ้าของกิบหายเด้อนะ
บ่มาแล้ว พวกมึงเฮ็ดพวกมึงกินหายแต่มาอันสวนสันไปกินนั่นเหล้าน้ำเศร้ากูบ่กินกูเลิกกันเนาะ กูบ่เลิกกูซื้อกินเองกันเนาะคุณละ
เที่ยวไปเที่ยวมา
เอาไปมาหาทางไหนล่ะ บ่ต้องเที่ยวไปบ่ต้องเที่ยวมา มัน เบิดเงินค่ารถค่าเมียค่าของเรามัน
เออของอ้ายของอ้ายละผม
อันนี้ก็
แม่ลูกเจ้าของเลี้ยงลูก
อันจานกับอันอันนั้นน่ะเออ
เอาไว้เอาไปใส่ผัก คนว่าหาอยู่ว่ายืนว่ากับเราตาย
ปูนทั้งปุ่นมันได้
รับพร สัมภโลคานินิมุนโตสัมภสันตาภวันจิโตสัมภเววมติงกันโตนิพุโตจตุวังภวันสัมพิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโควินันสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวันทนาสีเลสนิจังวุฒากจายโนจันตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
เนี่ยเต็ม
หายผ่าน
เนี่ย หลายผิดปกติว่ามีผู้ใดหลายคือน้ำหมดเลย
กูคือกันพุ่นน่ะเป็นคนโลกเทื่อ
เอาใส่ มันตู้เย็นไว้ให้เราน่ะ
จังไดบุมกะสิขออั่น จบคลิปอันแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะว่าหันกะ เป็นบรรยากาศตอน ไม่ออกเนาะจ้าเพิ่นพากันจัดผ้าขาวเนาะจ้าบุมก็ได้จัดน้ำเพิ่นแต่ว่าบ่ค่อยเห็นหน้าดอกพี่น้องเอ้ยบ่มีขาตั้งเอาอัน วางไว้อันเทิงกะละมังเอากระตาพิงไว้เอาเนาะจ้าเนาะจังไดกะ บ่ค่อยชัดปานใดเนาะบุมกะ ขอบคุณหลายๆนะจ้าที่เข้ามาเบิ่งบุมนะจ้าดัน บุมสัญญาจ้าว่าบุมสิไป ตอบทุกบ้านนะจ้าอาจจะไปซ่าแน่เนาะ เดี๋ยวจ้าบ๊ายบาย